ดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเบรนยิมคำคล้องจอง ลูกแมวเดินมา มาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ลูกแมวเดินมา ลูกหมาเดินตาม นับหนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ นั่นลูกไก่ ลูกช้างตัวโต เดินแกว่งหางไป ลูกนกสุขใจ บินไปบินมา เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและพัฒนาสมองนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเก๋และคุณครูครีมอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาพบกันในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนูน้อยตาวิเศษเนี่ยวิเศษอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยหนูน้อยตาวิเศษเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับขยะนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักขยะกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ขยะเป็นสิ่งของเหลือใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เศษอาหาร เศษกระดาษ และเสื้อผ้าเก่าๆ สิ่งของบางอย่างอาจมีโทษ และบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ขยะแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง ขยะทั่วไป มีลักษณะย่อยสลายยาก เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม เศษผ้าต่างๆ ขยะประเภทที่สอง ขยะที่เป็นเศษอาหารหรือเรียกว่าขยะเปียกค่ะ มีลักษณะย่อยสลายได้ง่าย เช่น เศษผัก เศษอาหาร เศษผลไม้นั่นเองค่ะ ขยะประเภทที่สามเป็นขยะมีพิษ หรือที่เรียกว่าขยะอันตรายค่ะ ได้แก่ หลอดไฟ กระป๋องยาฆ่าแมลง และถ่านไฟฉายนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดอันตรายต่อคนได้ ดังนั้นการคัดแยกขยะจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง การแยกขยะก็จะแยกออกเป็นสองพวก คือขยะเปียกและขยะแห้งนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมช่วยผู้ปกครองคัดแยกขยะ และทิ้งขยะกันให้ถูกที่ด้วยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำลายและการกำจัดขยะค่ะ
พับกระเป๋าใส่เหรียญจากกระดาษเหลือใช้ อุปกรณ์มีกระดาษเหลือใช้ และอุปกรณ์ที่ตกแต่งค่ะ
วิธีพับกระเป๋าใส่เหรียญจากกระดาษ เตรียมกระดาษ สิบห้าคูณสิบห้า มาหนึ่งแผ่นจากนั้นพับครึ่งสามเหลี่ยม เปิดออกมาพับมุมสามเหลี่ยมด้านล่างขึ้นชนขีดตรงกลางเสร็จแล้วพับขึ้น ขั้นตอนต่อไปวัด เจ็ด เซนติเมตรจากมุมทางด้านซ้าย จากนั้นพับกระดาษมุมทางด้านขวามาจรดจุดที่เรามาร์กไว้แล้วพับทางด้านซ้ายเข้า เสร็จแล้วให้เราพับกระดาษไปทางด้านซ้ายแล้วเปิดกระดาษออกให้อยู่ในรูปลักษณะนี้ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราพับกระดาษทางด้านบนมาสอดใส่ในรูตรงกลาง จากนั้นตกแต่งให้สวยงามใครจะติดสติกเกอร์หรือวาดรูปก็ได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น